สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู ก็จะมารีวิวนะครับ ไอ้เจ้าแกนฟีราโน่ ลูกค้าแจ้งมาว่า เสียงเหมือนสเตอร์หมด ลูกค้าบอกนะครับ สเตอร์หมดก็สเตอร์หมดนะครับ เดี๋ยวผม จะทำการรื้อดูก่อนนะครับ ว่าสเตอร์มันหมดจริงๆเหมือนลูกค้าบอกหรือเปล่า คือลูกค้าเข้าใจว่า รถรุ่นนี้ยังมีสเตอร์ แกนฟีราโน่นะครับสีแดง การรื้อดูก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากทำการรื้อดูแล้ว นี่ครับสเตอร์หมดจริงๆตามที่ลูกค้าบอกครับ นี่ครับ ผ้าคลัตช์นะครับหมดไม่เหลือ ผ้าเลย ผ้าคลัตช์หมด ถึงเนื้อมีเนียมเลยนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ คุณลูกค้าครับ ผ้าคลัตช์นี้ไม่เหลือนะครับ เป็นอันเดียวกันเลยกับ เนื้อมีเนียมครับ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับ โอเคครับผม โอเคครับ สำหรับ ชุดคลัตช์กลับมาแล้วนะครับ อันนี้อันเก่านะครับจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ราคาย่อมเยาครับ จัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับเราจะมาทำการ จากที่ประกอบเสร็จแล้วก็ จะทำการสตาร์ทดูนะครับ อาการเหมือนสเตอร์หมด ที่ลูกค้าแจ้งนะครับ หายไปแล้วนะครับ เสียงเหมือนสเตอร์หมดที่ลูกค้า แจ้งมาก็หายไปแล้วนะครับ เสียงเหมือนสเตอร์หมดหายไปแล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยจัดส่งครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ